ขับรถเป็นไหม
ห้าปีไม่ได้จับพวงมาลัย
เฮ้ยขับได้ก็พอแล้วไปเลยรีบไปส่งอะไรเข้าไป เร็วๆรีบไปส่งอะไรขึ้นเขานะ
ต้องเร็วแค่ไหนเนี่ย
ยิ่งเร็วยิ่งดี
เน่พี่เหิงดูถนนเส้นนี้ดิถนนเส้นนี้เนี่ยยากกว่าถนนแข่งอีกนะถ้าทีมเรามาฝึกที่นี่แล้วก็รับรองพัฒนาแน่ชัวร์ป้าบ
นี่มันถนนหมู่บ้านเซินเจียนี่นะ พวกเขาจะให้เราฝึกเหรอ
อะโธ่พี่เหิงน้องจัดการไว้เรียบร้อยแล้วนะถึงตอนนั้นพวกเขาต้องยอมยกถนนให้เราใช้แน่นอน <laughs> นี่พี่เหิงเดี๋ยวผมพาซิ่ง <laughs> วู้
พี่ไอ้ขับโหดไปปะเนี่ย ตามไม่ทันเลยอ่ะ
เอ๊ะ พักนี้น้องฝีมือดีขึ้นเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วถ้าได้ถนนเส้นนี้นะอีกสักสองเดือนรับรองทั่วเมืองจิงไห่ไม่มีใครเทียบผมได้แน่ <laughs> วู้ วู้วู้
ข้างหลังมีรถตามมา
มันจะเป็นไปได้ยังไง อาจจะอ้าวฮะตามจริงฮะงั้นเดี๋ยวต้องโชว์ให้รู้ฝีมือสักบ้าง
เก่าเว้ย รถอะไรวะเร็วชะมัด
รถน่าธรรมดาละแต่คนขับไม่ธรรมดาแน่อย่างน้อยในเมืองจิงไห่ไม่มียอดฝีมือแบบนี้
เร็วขนาดนั้นเป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ เราไปทำเรื่องก่อนเถอะ
พ่อรถคันนี้แพงมากนะเจ้าของรถเดี๋ยวก็มารับรถแล้วนะจะทำไงดีเนี่ย
ขาดแค่อะไหล่นี้ชิ้นเดียวไม่รู้ว่าจะส่งทันไหม
เยี่ยวผิง อะไรจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะแล้วใครเป็นคนมาส่งล่ะ
ให้อาโจส่งมาแล้วนะ
อาโจเหรอเขาก็รู้แต่ล้างรถช่วยทำเรื่องเล็กๆจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เขาขับรถอะไรมา
ก็รถวันเอ็มสิที่พี่เอากลับมาสองสามวันก่อนไง
วันเอ็มเหรอคันนั้นฉันเพิ่ง modify หนักๆไปเองนะนั่นเตรียมไว้ให้ชิงเฉียนเอาไปฝึกสนามอาชีพเลยนะคนทั่วไปจะขับได้ยังไงล่ะอีกอย่างตลอดหลายปีมานี้ฉันไม่เคยเห็นเขาขับรถเลยนะถนนในหมู่บ้านก็แคบแล้วก็อันตรายถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
ขึ้นเขาอย่างน้อยก็ต้องใช้สี่สิบนาทีเขาเพิ่งออกไปเองงั้นฉันเรียกกลับมาเถอะ
เดี๋ยวสิ เหมือนเขาถึงแล้วนะ
เป็นไปไม่ได้นี่แค่ผ่านไปสิบนาทีนะรอได้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงสักที
กุญแจรถ ขับไวมากนะ อ๋อขับผ่านทางลัดไง ถนนเส้นนี้ฉันขับมาสิบกว่าปีจะไม่มีทางลัดอะไรกันล่ะหมอนี่มัน หรือว่า
พ่อคันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วให้ผมลองนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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  รถคันนี้ทั้งคันผ่านการปรับแต่งมาอย่างจัดเต็มเลยนะอะไรธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นมันไม่เข้ากับแรงม้าของรถคันนี้หรอก ถ้าสตาร์ทมันขึ้นมารถอาจจะพังยับก็ได้
ทนายโปรจริงอะนะจะมาล้างรถทำไม ลบ ถอยไปสิ
อาเจ้า หยุดป่วนได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ทำไมเป็นงี้เนี่ย
เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอาเจ้าน่าเป็นใครกันแน่
โอ้ยมารับรถครับ
เจ้านายโอ้ย
อะไรของนายเนี่ยฮะ พวกลือซ่อมรถกูพังเหรอรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะฮะ จ่ายมาเลยเดี๋ยวนี้
น้องฟังพี่อธิบายก่อนนะครับต้องขอโทษจริงๆขอเวลาพวกเราหน่อยนะเดี๋ยวเราจัดการ
พอเลยเลิกพร่ำไร้สาระรู้ไหมว่าฉันซื้อมาแพงแค่ไหน จ่ายมาเลย สิบล้านสิบล้านเหรอจะปล้นกันหรือไง
สิบล้านเหรอ เราจะมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงหลังคารถคันนี้ทั้งคันรวมถึงสปอยเลอร์ท้ายทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพรีเมียมคุ้มหนึ่งล้าน โช้คอัพเทอร์โบความคลาดเคลื่อนอยู่ในระดับมิลลิเมตรเท่านั้นฝีมือช่างแข่งระดับ master จากฝรั่งเศสคัดพิเศษล้วนๆห้าล้านไม่เกิน
ได้ยินนะยังแค่เทอร์โบกับโช้คของฉันก็ปาเข้าไปห้าล้านแล้ว ยังไม่รวมอันอื่นนะเว้ย เรียกแค่สิบล้านน่ะ ก็ถือเป็นบุญพวกแกแล้ว เถ้าแก่เซิน จ่ายเงินมา จ่ายบ้าอะไรแล้ว ไม่มีทางจ่าย
เอาไว้เจอ รถนี่นะ เราเป็นคนซ่อมมันพังเองสมควรรับผิดชอบแต่พวกเราไม่มีเงินขนาดนั้นจริงๆ
ไม่มีเงิน ไม่เป็นไรถ้าฉันจำไม่ผิดนะนายก็คือหัวหน้าหมู่บ้านเซินใช่ไหม เอาอย่างงี้ พวกเราจะยอมเสียเปรียบสักหน่อยนายก็ยกสิทธิ์ให้ใช้ถนนเส้นทางภูเขาเส้นนี้ให้ทีมเฟยฉีเอามาฝึกเรื่องรถ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้
ทีมไฟฉีเหรอ
ถนนเส้นนี้นั้นเป็นของทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ฉันคนเดียวไม่มีสิทธิ์ให้นายหรอก
ของหมู่บ้านอะไรกันเล่าฉันตรวจสอบมาแล้วเว้ยถนนเส้นนี้เป็นของบ้านเซินลงทุนสร้างมาล้วนๆนะ เลือกมาจะให้ถนน หรือจ่ายตังค์อ๋อ เรื่องซ่อมรถมันแค่บังหน้านี่วะ ที่แท้แค่อยากได้ถนนเราไปใช่ไหมทีมไฟฉีนมันเร็วจริงๆ
ฝึกซ้อมก็เสียงดังทั้งวันทั้งคืนทั้งเร็วแล้วก็เสียงโครมครามในหมู่บ้านพวกเรานะมีแต่คนแก่กับเด็ก ถ้าให้พวกคุณใช้ไป หมู่บ้านนี้ไม่มีวันสงบแน่แน่
โอเค งั้นก็จ่ายมาดิ
เดี๋ยวก่อน นี่เหรอแผนของนาย
พี่เหิงตอนนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยหลายที่หมายตาไว้แล้วนะนี่แหละวิธีนี้แหละไวสุดแล้วเชื่อผม
ที่หลังเลือกตัดสินใจเองได้ไหม ทำทีมเราเสียหน้าหมดเลยเห็นไหม รถหน้าร้านเป็นของพวกคุณใช่ไหม
ใช่
ทีมชิงหยุนทีมแข่งท้องถิ่น ในเมื่อทุกคนเป็นนักแข่งเหมือนกัน งั้นฉันจะให้ทางเลือกอีกทางนะ มาแข่งกันเลย เอาแบบชนะสองในสามรอบถ้าพวกคุณชนะได้เรื่องรถฉันจะไม่เอาเรื่องอีกต่อไป แต่ถ้าพวกคุณแพ้แล้วก็ ถนนต้องยกให้พวกเราระหว่างที่เราฝึกซ้อมทุกคนในหมู่บ้านเซิน ห้ามขึ้นเขาเด็ดขาด
ห้ามขึ้นเขาเหรอแล้วจะใช้ชีวิตยังไงอะพี่เหิงจะลำบากไปทำไมเนี่ยผมจัดการก็
ถ้ามีนักแข่งมือฉมังจริงๆจึงเข้ามาในทีมเราคุ้มค่ากว่าถนนเส้นนี้ อีกเยอะเลยนะ
เออ รังแกชาวบ้านธรรมดา แล้วถือตัวเองเป็นนักแข่งมืออาชีพงั้นเหรอ
ทุกคนที่นี่ก็เป็นนักแข่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แบบนี้มันจะเรียกว่าแกล้งกันได้ยังไง ใช่ไหมล่ะหัวหน้าเซิน คิดให้ดีนะ
จะโดนก็ได้แต่จะบอกให้ว่าพี่สาวฉันเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะเว้ย
อุ้ยเจอพวกเขาเป็นนักแข่งมืออาชีพนะ
อย่าวนเก่งเกินไปนะ
พี่นักแข่งมืออาชีพแล้วไง วันๆพี่ก็ดูแต่คลิปของนักแข่งเทพคนนั้นน่ะ เฉินวางโจไงไม่ใช่เหรอพี่ดูคลิปเขาตลอดเทคนิคการดิฟพี่ก็รู้อยู่แล้ว พี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเขาหรอก
ฉันจะไปเทียบกับเฉินว่างโจวได้ไงล่ะเขาคือตัวเทพของวงการนักแข่งเลยนะฉันน่ะ
แข่งก็แข่ง
เกิดอะไรกันล่ะ
ฟังดีๆนะทุกคนพี่ชายฉันนี่แหละเพิ่งคว้าแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนเขตอำเภอหลิงหยุนแถวนี้สิบลี้ร้อยลี้ไม่มีใครสู้เขาได้หรอกมีเขาอยู่ เราก็ชนะแน่ฮะ เฟยหยุนเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
อาจวินนั่นมันทีมไฟฉีทั้งรถทั้งนักแข่งแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน
นี่พี่ ทำไมไปเชียร์คนนอกและเหยียบคนของตัวเองอะ อีกอย่างนะด้วยฝีมือของพี่กับพี่แชมป์ถ้าทีมเรามีทรัพยากรเหมือนกับพวกนั้นก็คว้าแชมป์ไปนานแล้ว
หัวหน้าเซิน ตัดสินใจหรือยังจะจ่ายเงินหรือว่าให้ถนนหรือจะมาแข่งกัน
แข่ง
รอบแรกแข่งเรื่องการควบคุมรถในสนามจะมีขวดตั้งอยู่หกสิบขวดแต่ละทีมส่งตัวแทนสามคนขับบนสนามหนึ่งรอบฝ่ายที่ใช้สปอยเลอร์ท้ายรถเปิดฝาขวดให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าชนะ
มันจะทำได้ยังไงกันล่ะ
โถ เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยอะ ไงล่ะเกิดกลัวขึ้นมาเหรอ
พี่ช้ำกับฉันเคยรับการฝึกมืออาชีพไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้เรายังขาดอีกคน
อะแฮมพี่ฉันเองฉันไหวนะ
นายไม่ได้ อาโจ นายลง
พ่อแบบนี้ไม่ได้นะ
ลุงเซินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับถนนของหมู่บ้านเรานะครับจะให้คนนอกแข่งได้ยังไงกัน
ใช่เลย เขาไม่ได้ขับรถมาห้าปีแล้วนะ นี่นายมึนงงหรือเปล่าเนี่ย
พอทำไมเชื่อคนนอกมากกว่าเชื่อผมอ่ะอีกอย่างผมเป็นตัวสำรองให้กับทีมชิงอยู่นะ ไอ้ยา พูดมากปากเหม็นจะเอาไงตกลงแล้ว ก็ให้พี่แชมป์กับพี่น้องเราสองคนแล้วกัน
โอเค เริ่มได้เลย
พี่สู้ๆนะ
Seven, six, five, four, three, two, one.
โอ้โห
ชิงเฉียนเยี่ยมมาก
ไอ้ยาฝีมือพี่ฉันเนี่ยเปิดได้อย่างน้อยสิบขวดแน่นอนเลย
ไม่ได้ มุมเข้าโค้งมันกว้างเกินไปแล้ว
พูดอะไรของนายเนี่ย
ดูท่าแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่เธอ
พี่โค้งเมื่อกี้สุดยอดไปเลยโค้งต่อเนื่องยากขนาดนั้นชนขวดแค่แปดขวดแถมเปิดได้ตั้งเจ็ดแน่
ไม่เลวเลยนะชิงเฉียนดีกว่าตอนซ้อมซะอีกนะเนี่ย
ไม่เคยผ่านการฝึกซ้อมอาชีพเลยทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะ
เสือกไม่เข้าเรื่อง
หลบหลบอย่าขวางทาง
ขวดที่เจ็ดแล้วเท่าพี่ฉันเลยเปิดอีกขวดหนึ่งพี่แพ้แน่
ไม่มีทางหรอกโค้งแรกเขาเข้าเร็วเกินไปจะไม่มีขวดโดนเปิดอีก
มือสมัครเล่นชัดๆไม่รู้อะไรก็เงียบไปเถอะ
Yes เยี่ยมเลยเสมอกันแล้ว
ดูสิหมอนี่พูดถูกอีกแล้วนะ
อายเขาชิบหายใส่หัวไปซะ
ถึงตาฉันแล้ว
เอาพี่แชมป์ อย่าประมาทนะ
นักแข่งมืออาชีพอะไรแค่นี้เองเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกชิงเฉียนฉันจะชนะพวกมันสบายๆ
พี่แชมป์สู้ๆนะจัดเต็มเลย เย้ ห้าขวดแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าพี่แชมป์เอาอยู่พี่แชมป์สู้ๆนะคนนี้ดูน่าสนใจนะเนี่ย สิบแล้วพี่แชมป์สุดยอดจริงๆเลยพี่ฮะ อะไร นี่นายใส่หน้าทำไม พี่แชมป์เป็นคนที่เปิดได้เยอะสุดแล้วนะนายก็เป็นแค่คนนอกยังจะทำเป็นสายหัวแน่จริงก็ขึ้นไปเองดิอย่างนายขวดเดียวก็เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะตุ้ย
ดูท่าก็ไม่ใช่เขาอีก สิบขวด ว่าไงล่ะ ยังมีใครอีกไหม
พี่แชมป์พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยแม้แต่นักแข่งที่เป็นถึงมืออาชีพคนที่เปิดได้สิบขวดก็คงมีไม่กี่คนเนาะที่สำคัญพี่ชนขวดแค่หกขวดเองอะสมแล้วที่เป็นแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนของเรา
เจ้าไห่ จัดบทเรียนให้พวกเขาซะหน่อย
ดูไว้ให้ดีนะ ฉันทำให้ดูครั้งเดียว เฮ้ยไอ้น้อง ดูให้ดีนะ
โหสุดยอดสิบสามขวด เป็นไปได้ยังไง
มากกว่าแชมป์ตั้งสามขวดแน่
แถมชนแค่สี่ขวดเองนะ นี่แหละความแตกต่างของเรากับมืออาชีพ
ถ้าแพ้อีกรอบหนึ่ง งั้นรอบแข่งขันนี้พวกแกก็แพ้หมด
ไม่ใช่พวกเขาเลยดูท่าฉันต้องลงมือเองซะแล้ว ถึงจะทำให้คนคนนั้นเผยตัวออกมา ตั้งตาดูแล้วกันว่าฉันจะสั่งสอนพวกเขายังไง ฉันลงเอง ฮะ พี่เหิง
พี่เหิงแค่พวกนั้นไม่ต้องให้พี่ลงเองหรอก
ตั้งใจดูดีๆล่ะอยากชนะรอบนี้นะ ไม่ง่ายหรอก
ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่
พอจะเป็นใครก็ช่างเหอะถ้าเก่งจริงคงแข่งตั้งนานแล้วนะ ได้เห็นพี่เหิงลงแข่งด้วยตัวเองเนี่ย เป็นเกียรติของพวกแกเลย
นั่นสิวันนี้ก็ให้พวกแกดูดีๆนะว่านักแข่งมืออาชีพมีน้ำยาแค่ไหนกันแน่
ไม่ใช่ หน้าคุ้นๆฮะ
สิบขวด
สิบห้าแล้ว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดขวด
ยี่สิบสองขวด นี่แหละคือช่องว่างระหว่างพวกเรากับนักแข่งมืออาชีพจริงๆ
พี่เหิง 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 พี่มันโคตรเทพเลยยี่สิบสามขวดเลยนะเว้ยชนไปแค่สองขวดเองอะผลงานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เมืองจิงไห่หรอกทั่วประเทศเลยก็ติดอันดับต้นๆแน่ๆ
พี่เหิง ฉันนึกออกแล้ว เขาคือ เขาคือหลี่เหิง หลี่เหิงจากหลีกอาชีพระดับประเทศอยู่อันดับ ยี่สิบแปด ของประเทศเลยนะ
อะไรนะที่ยี่สิบแปดของประเทศแย่แล้วแบบนี้จะเล่นยังไง
ถึงตาพวกคุณแล้ว
อุ้ยเจอบอกพ่อมาตรงๆเถอะลูกเปิดได้กี่ขวดกันแน่
สักสามสี่ขวดมั้ง
แค่สามหรือสี่ขวด เราต้องเปิดให้ได้ยี่สิบแปดขวดขึ้นไปมันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะไปชนะได้ยังไงล่ะ
อาโจ นายไปเถอะ
เหล่าเซิน
พ่อ
พ่อพ่อให้ผมไปเถอะอย่างน้อยก็เปิดได้สองสามขวดถ้าให้เขาไปแล้วตายจะยอมแพ้ตรงไหนผมไปเอง
อุ้ยเจอ
เสียเวลาเปล่าๆ
วิเจอ
อุ้ยเจอ
<laughs> แค่นี้เองเหรอแค่นี้ยังจะแข่งอีกเหรอ <laughs>
แต่เพื่อนเมื่อก่อนเล่นแต่รถปั๊มหรือไง
เฮ้ย รอบนี้ พวกแกแพ้แล้ว
ยังแข่งไม่จบเลยจะนับยังไงว่าแพ้ ส่งอีกคนลงมาก่อนพอแข่งจบแล้วฉันจะคิดคะแนนให้พวกแกเอง
พี่เหิงเราชนะอยู่แล้วไม่ต้องเปลืองแรงหรอก
ดูออกเลยว่าเป็นมือสมัครเล่นชนะไปก็ไม่ภูมิใจหรอกว่าไงล่ะ รอบนี้น่ะ พวกคุณต้องโชว์ของจริงแล้วล่ะ
พี่แชมป์งั้นพี่แข่งแทนผมที
ฉัน โอเค งั้นฉันขอสู้ตายเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน รอบนี้ ให้อาโจลงแทน
พ่อ นี่เขาเป่าหูพ่อด้วยอะไรเนี่ยถึงใช่ขี้แพ้แบบนี้
อาโจ ฝากด้วยนะ แค่ครั้งนี้เท่านั้น
เฮ้ยแค่เด็กฝึกยังจะกล้าลงอีกเหรอวะลุงเสิร์ชให้ฉันลองเองครับยังพอมีโอกาสถ้าให้มันนั่นไปไม่มีทางเลยสักนิด
เขาขับไม่เป็นด้วยซ้ำ
ทีมไก่กาแบบนี้ก็แบบนี้แหละหาคนดีๆสักคนก็ไม่มีฉันว่านะเลิกแข่งซะเถอะไปล้างรถยังดีกว่า
หรือว่า
ขับรถไม่เป็นแท้ๆยังกล้าขึ้นไปอีก พวกแกเนี่ยรีบกลับบ้านไปดีกว่านะพอบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามให้เขาลงอ่ะ เอ๋
ไม่ใช่ มันไม่ง่ายแบบนั้นแน่
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย